อันนี้จะเป็นใส่กรุ๊ปเข้าไปนะ แล้วก็จะมาที่ value แล้วก็ คีย์ตามนี้เลย คีย์ตามนี้เสร็จแล้ว เราค่อยไปใส่ตัวนี้
เป็นเวลา
เดี๋ยวนะ ขยับมาลูก อ้าว ไม่มา
ได้ขยับให้ก็ได้
โอเค ได้ ได้ ได้
ก็จะมาด้านกลาง
มาที่กรุ๊ปตรงนี้ ใช่ เราก็เขียนตัวนี้ มันเรียงให้แล้วใช่ไหม ตัวนี้เราก็เขียนตัวนี้หนึ่ง ไปแปดครั้ง
เฮาก็ไปเจอกันอยู่ตลาด หรืออ๋อ ทางนี้
โอเค แล้วก็เขียนสามจากข้างล่าง จากข้างล่างลง 30 อันนี้ก็จะเป็นสาม แปดครั้ง ตึ๊บ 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 โอเค แล้วก็อย่างที่เหลือก็เป็นสองหมดเลย เธอสามารถ copy ตัวนี้ได้นะ copy ตัวนี้ เธอลอง copy สิ copy แล้วก็ตัวนี้กดแบบปุ๊บ แบบ shift กด shift แล้วก็แบบเลือกทั้งหมดแล้วก็วางเลย ขอโทษ โอเค ไปเลยเพื่อน โอเค โอเค ก็ประมาณนี้
ต้องมาสองมันเยอะเนาะ